สวัสดีครับวันนี้จะอธิบายในเรื่องของการดาวน์โหลดและการโพสต์ในโพสต์ประกาศนะครับอันนี้คือเมนูของทาง Facebook นะครับอันดับแรกเรามาดูเกี่ยวกับก็คือข้อมูลทั่วไปของกลุ่มนะครับจากนั้นแท็บการสนทนาแท็บที่2นะครับ จะเป็นในเรื่องของโพสต์ต่างๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับเราจะแสดงเห็นโพสต์ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับทีนี้โพสต์ประกาศนะครับ เวลาเราเข้ามาในกลุ่มเราจะต้องโพสต์อีเมลนะครับ1ครั้งโพสต์แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าคุณครูท่านไหนโพสต์ไปแล้วนะครับไม่ต้องโพสต์อีกนะครับ มาดูนะครับคลิกที่คำว่าประกาศจากนั้นจะเห็นโพสต์อยู่โพสต์เดียวนะครับโพสต์นี้เนี่ยนะครับจะแสดงถึงว่าเราต้องทำอะไรบ้างในกลุ่มนะครับให้แจ้งอีเมลอีเมลที่ใช้จะต้องเป็น Google Drive นะครับจะต้องเป็นของ Gmail เพื่อเข้าถึง Google Drive ได้ นะครับเป็น Gmail หรือ G Suite Mail ของ Google นะครับ จากนั้นเราก็คลิกแสดงความคิดเห็นเพื่อโพสต์อีเมลในกรณีที่ยังไม่เคยโพสต์มาก่อน นะครับ ถ้าโพสต์ไปแล้วไม่ต้องโพสต์อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลด วิธีการดาวน์โหลดงานนะครับก็ไปที่โพสต์ประกาศก็คือคลิกคำว่าประกาศ1ครั้งก่อนจากนั้นกดคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับก็จะเจอลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับจากนั้นก็คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลด1ครั้ง นะครับระบบก็จะทำการ direct ไปยังหน้าเว็บไซต์ก็จะเด้งหน้าของ Google ขึ้นมา ทีนี้เราก็ทำการเข้าระบบอีเมลของ Gmail กับ Google ที่เป็นเมลที่ให้ไว้กับทางผมนะครับ ก็คือป้อนอีเมลนั่นเองก็ป้อนอีเมลของคุณครูแต่ละคนนะครับไม่ต้องป้อนเหมือนผมใครให้อีเมลไหนใครเขียนอีเมลไหนไว้ก็พิมพ์อีเมลของตัวเองนะครับ อันนี้คืออีเมลของผมนะครับผมก็ป้อนอีเมลของผมเข้าไป จากนั้นกดปุ่มสีฟ้าครับ next หรือปุ่มถัดไป นะครับ จากนั้น Google จะให้เราใส่รหัสผ่านอีเมลนะครับรหัสผ่านอีเมลของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ จะต้องเข้าอีเมลได้นะครับถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยจะเข้าถึงไฟล์งานไม่ได้ นะครับรหัสผ่านเนี่ยผมจะไม่สามารถรู้ได้นะครับคุณครูจะต้องรู้ของคุณครูเองนะครับถ้าจำไม่ได้ให้ไปกู้รหัสผ่านหรือ ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับก็สมัครอีเมลใหม่แล้วก็แจ้งอีเมลมาใหม่ได้นะครับ ถ้าจำได้ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next ครับ ระบบก็จะลิงก์มายัง หน้าดาวน์โหลดนะครับโฟลเดอร์ชื่อ VIP ห้องสื่อครูคอมด้านบนตรงนี้นี่คือไฟล์งานทั้งหมดนะครับจะอยู่ในนี้ นะครับเมื่อผมมีไฟล์งานอัปเดตขึ้นในแต่ละวันนะครับเราก็ทำแบบเดิมครับคลิกที่ลิงก์นะครับแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้เลยเพราะเราเคยเข้าสู่ระบบไปแล้ว ไฟล์ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นในแต่ละวันนะครับเราก็มาโหลดเพิ่มเอาทีนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์งานนะครับไฟล์ต่างๆเนี่ยตรงนี้คือโฟลเดอร์นะครับคือโฟลเดอร์งานนะครับสมมติว่าผมจะเริ่มต้นดาวน์โหลดไฟล์นะครับให้เราคลิกเลือกโฟลเดอร์งานที่เราต้องการ สมมติผมขอยกตัวอย่างเป็นปกแผนนะครับปกแผนถ้าขึ้นต้นว่า PPT เนี่ยก็คือไฟล์ที่เป็น PowerPoint แต่ถ้าเขียนว่า photoshop.psd เนี่ยจะเป็นไฟล์สำหรับนามสกุล Photoshop ใช้แก้กับ Photoshop เท่านั้นนะครับถ้าเราต้องการ PowerPoint ต้องเลือกที่มีคำว่า PPT ข้างหน้าจากนั้นดับเบิลคลิกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ทีนี้เราก็จะเจอโฟลเดอร์ซ้อนเข้าไปอีกเนี่ยคืออะไรนะครับคือมันมีอยู่2ชุดมีไฟล์แผนอยู่2ชุดชุดที่1กับชุดที่2นะครับที่เป็นปกก็คลิกเข้าไปอีกจนกว่าจะเจอสีส้ม นะครับสีส้มเนี่ยก็คือไฟล์ PowerPoint นามสกุลจะเป็น PPT หรือ PPTX นะครับวิธีดาวน์โหลดนะครับคลิกขวาที่ไฟล์ PowerPoint ครับเอาเมาส์มาชี้ให้มันตรงตัวหนังสือนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับตรง PowerPoint สีส้มจากนั้นจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างครับ คลิกซ้ายที่คำว่าดาวน์โหลดครับ ระบบจะทำการสแกนหาไวรัสนะครับ จากนั้น จะเด้งหน้าต่างสักครู่ครับนี่ครับ ระบบก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็รอจนกว่าไฟล์งานของเราจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับสักครู่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นก็เปิดไฟล์งานขึ้นมาดูครับ ก็จะเปิดด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นไฟล์งานของเราแบบนี้ทีนี้ถ้าของใครขึ้นมีคำว่าเปิดใช้งานการแก้ไขต้องกดเปิดด้วยนะครับ กดเปิดด้วยถึงจะเปิดงานได้ ก็สามารถแก้ไขงานได้แล้วครับสมมติผมอยากเปลี่ยนชื่อก็คลิกหนึ่งครั้งก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แบบนี้ครับโรงเรียนก็เปลี่ยนได้ครับ แบบนี้ครับในกรณีที่เราดาวน์โหลดไปแล้ว แล้วปรากฏว่าฟอนต์มันเพี้ยนนะครับ ในไดรฟ์ของเราเนี่ยจะมีฟอนต์ที่ผมใช้หลักๆอยู่แค่2ฟอนต์นะครับโฟลเดอร์ชื่อฟอนต์ตัวนี้ครับฟอนต์หลักๆที่ใช้ครับนะครับก็คลิกเข้าไป จะมีฟอนต์2ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็โหลดออกไปแล้วก็ทำการติดตั้งฟอนต์ในเครื่องให้เรียบร้อยเพื่อที่โหลดงานออกไปแล้วเนี่ยนะครับไฟล์งานของเราอักษรตัวอักษรจะได้ไม่เพี้ยน นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ